นะครับ วันนี้นะครับ เป็น ก่อนเกมที่ปัตตานี FC นะครับจะเปิดบ้านรับกับระนอง FC ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ถามความรู้สึกก่อนเกมนะครับ เฮดโค้ชของเรานะครับบุคอรีนะครับหรือมูรินโญ่ปัตตานีนะครับ เดี๋ยวเราตามกันเลยมานะครับ นี่เป็นบรรยากาศในการซ้อมของทีมปัตตานีในวันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เชิญเลยครับ นะครับเรามาสัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะเจอระนอง FC ในวันพรุ่งนี้นะครับกับอาจารย์บูนะครับ ว่ามีความมั่นใจแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้เราจะได้3แต้มเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องชาวปัตตานีต้อนรับเดือนรอมฎอนหรือเปล่านะครับ ความรู้สึกในวันพรุ่งนี้ก่อนเกมที่จะเจอระนองนะครับ รู้สึกยังไงครับ
ครับหลังจากที่เราเล่นกับโอสถสภาเนี่ยเราสามารถที่เอาชนะได้ผมคิดว่าเกมพวกนี้มันไม่หนักเลยสำหรับทีมปัตตานี FC โดยเฉพาะเราเล่นในบ้านด้วย แล้วก็ในบ้านระนองเราก็ชนะมาแล้วผมว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วเราไม่ประมาทแล้วก็เรามุ่งมั่นที่จะเอาชนะจะเอา3แต้มเนี่ยผมคิดว่าพรุ่งนี้ทุกคนเนี่ยผมว่าน่าจะทำได้
ผมแล้วก็เมื่อกี้นะครับก่อนที่จะมาสัมภาษณ์อาจารย์บูนะครับ ผมได้ไปคุยกับกองหลังนะครับ ที่ย้ายมาจากพัทลุงที่เคยเล่นกับจีน่ามาเขาบอกว่า กองพวกเนี้ยเขาสามารถที่จะประกบจีน่าอยู่แน่ อาจารย์บูคิดว่าคำพูดนี้เราจะลบคำสบประมาทเขาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับผมว่าจีน่าเองตอนนี้เขาก็พัฒนาขึ้นมากโดยเฉพาะลูกหัวตอนนี้จีน่าสามารถที่จะ โหม่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลยผมคิดว่าการที่เขาบอกว่าจะประกบจีน่าเพราะว่าไม่ใช่ง่ายเพราะว่า ทีมเราไม่ใช่มีจีน่าคนเดียวเพราะว่าคนอื่นก็สามารถทำประตูได้โดยเฉพาะฟรานซิส ธีรวัฒน์ ไม่ว่าจะเป็น ซากิรินติกาสมแล้วก็ไซบูดิน แล้วก็เจ้าแม็กเนี่ยตอนนี้ก็ลูกยิงไกลก็น่ากลัวผมว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่จีน่าคนเดียวที่อันตรายทุกคนอันตรายหมดครับผม
ครับผมแล้วไม่ทราบว่าแผงกองหลังเพราะว่าผมดูจากนัดที่ผ่านมาที่เจอโอสถสภานะครับ ได้เล่นอย่างเข้าขามากใน4ตัวของแผงกองหลังคิดว่าพรุ่งนี้ฟอร์มกองหลังเราจะเป็นแบบนี้เปล่าครับ
ระบบการเล่นเนี่ยผมตอนนี้ต้องรอดูอีกนิดนึงขอเก็บไว้ก่อนก็คือตอนนี้ยังไม่สรุปว่าเราจะเล่นหลังเนี่ย3หรือว่า4ต้องดูเดี๋ยวผมต้องไปปรึกษาทีมงานว่าพรุ่งนี้จะรู้ครับว่าเราจะเล่นระบบอะไร
แต่ว่ามั่นใจว่า3แต้มให้กับพี่น้องชาวปัตตานีพรุ่งนี้มีแน่นอน
อินชาอัลลอฮ์ครับ
โอเคนะครับเราก็มาชมขอบคุณอาจารย์บูมากนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เบดิงศรัทธานิดนึงนะครับนักเตะผู้เล่นใหม่ของปัตตานีนะครับ นะครับเบดิงครับตามมาเลยครับเบดิงครับ เบดิงครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ นะครับนี่ครับเบดิงศรัทธานะครับศรัทธาเจซูนะครับที่ย้ายมาจากบางกอก FC นะครับเราก็ประเดิมประตูแรกให้กับปัตตานีไปแล้วนะครับ นัดที่ไปเสมอใช่ไหมครับ สตูลไป1-1นะครับเบดิงก็ได้ทำประตูแรกให้กับปัตตานีไปแล้วในปี2012นะครับไม่อยากสอบถามเพราะว่ารู้ว่าเบดิงพรุ่งนี้ก็ยังไม่หายจากการบาดเจ็บนะคิดว่าจะกลับมาได้กี่สัปดาห์ครับความอาการบาดเจ็บตรงนี้ครับ
คืออาการตรงนี้ เท่าที่ได้สอบถามหมอสมพิษ นักกายภาพ เขาบอกว่าต้องพักประมาณ2 อาทิตย์
แล้วคิดว่ามีผลกับทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เห็นเมื่อวานน้องๆเล่นกับโอสถสภาก็ดีใจด้วยที่แบบฟอร์มดีอะไรเงี้ยเล่นดีแล้วก็สามารถชนะทีมใหญ่นี่ ก็ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากมาย
แล้วคิดว่าพรุ่งนี้เพื่อนร่วมทีมแล้วก็พี่ๆน้องๆนักเตะนะครับ คิดว่าจะนำ3แต้มให้กับปัตตานีเป็นของขวัญรับเดือนรอมฎอนได้หรือเปล่าครับรับเดือนรอมฎอนได้เปล่าครับ
ก็พรุ่งนี้เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่สำคัญถ้าเก็บ3 แต้มได้เราก็ หนีจากที่3ได้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยก็สบายใจได้แต่ผมว่าน่าจะพรุ่งนี้ถ้าดูฟอร์มจากแมตช์ที่ผ่านมา ก็น่าจะเก็บ3 แต้มได้ครับพรุ่งนี้
และไม่ทราบว่ามีความกระหายที่อยากจะลงไปเล่นช่วยทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ดูเมื่อวานแล้ว ดูแมตช์ที่เจอกับโอสถแล้ว ก็อยากจะเล่น
กระหายอยากจะลงไปเล่นเช่นกันนะ
อยากจะเล่นครับ
โอเคครับให้เป็นเปอร์เซ็นต์ 100% พรุ่งนี้3แต้มคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ สัก 85% อะไรเงี้ยครับ
นะครับเบดดิ้งก็ให้เปอร์เซ็นต์มานะครับพรุ่งนี้นะครับ
นะครับ
85% นะครับต้องขอขอบคุณเบดดิ้งศรัทธามากนะครับที่ได้ย้ายกลับมาสู่บ้านเกิดนะครับกลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับมาช่วยทีมบ้านเกิดของเรานะครับทำให้กองกลางของเรานะครับแข็งมากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับก็คิดว่าจะพาไปD1ได้สำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณมอเซเบดดิ้งมากนะครับ โอเคนะครับ